เสียมเรียบเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากทั้งในหมู่นักท่องเที่ยวชาวไทย และนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เนื่องจากเสียมเรียบนั้นเป็นที่ตั้งของสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ และมีชื่อเสียงก้องโลก นั่นคือนครวัดหรืออังกอร์วัด และกลุ่มปราสาทของนครธมหรืออังกอร์ธม นอกจากนี้เสียมเรียบยังมีน้ำตกที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ที่อยากให้นักท่องเที่ยวและผู้สนใจได้ไปเยือน น้ำตกที่กล่าวถึงคือน้ำตกกระบาลสะเปียน อีกสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นทางสถาปัตยกรรมแบบหินทราย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม และน่าพิศวงไม่น้อยกว่าสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆ ในเมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชา น้ำตกกระบาลสะเปียนค่ะ เป็นน้ำตกที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชาค่ะ แปลเป็นภาษาไทยว่าหัวสะพานค่ะ เรียกตามความเชื่อของก้อนหินที่ทอดเป็นแนวสะพานนะคะ เป็นน้ำตกที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของประเทศกัมพูชาค่ะ สำหรับการเดินทางมาเยือนกระบาลสะเปียนนั้น นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางได้ 2 เส้นทาง เส้นทางแรกคือจากปราสาทบันทายศรีเดินทางด้วยเท้า เส้นทางที่ 2 เช่ารถจากเสียมเรียบ มุ่งตรงไปที่พนมกุเลน เมื่อถึงอุทยานจะใช้การเดินเท้าเข้าไปยังน้ำตกระยะทาง 1,500 เมตร ลัดเลาะเส้นทางขึ้นลงเขา ซึ่งทางอุทยานได้จัดจุดแวะพักสำหรับนักท่องเที่ยว ให้ได้นั่งพักก่อนเดินเท้าต่อ โดยจะใช้ระยะเวลาในการเดินเท้าถึงน้ำตกประมาณ 40 นาที น้ำตกกระบาลสะเปียนมีต้นน้ำจากเทือกเขากุเลน ธารน้ำสายนี้แยกไหลเป็นสายย่อย เลาะรอบเมืองพระนคร ผ่านเรือกสวนไร่นาของประชาชน ก่อนที่จะไหลรวมกันที่แม่น้ำเสียมเรียบ และไหลลงทะเลสาบในที่สุด กระบาลสะเปียนมีรูปแกะสลัก สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในรัชสมัยของพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 พุทธศักราช 1545 ถึง 1593 โดยบริเวณกระบาลสะเปียนนั้นได้มีการแกะสลักรูปพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ รูปศิวลึง และรูปโยนีขนาดต่างๆเป็นจำนวนมาก มีระยะทางราว 1 กิโลเมตร นั่นจึงทำให้เขาพนมกุเลนเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำที่ไหลผ่านเมืองต่างๆของขอม ก่อกำเนิดเป็นสายน้ำศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของศาสนาฮินดู ต่อมาเมื่อปี 2515 หรือคริสตศักราช 1968 นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศส ปอนโบลิเย่ ผู้ค้นพบพร้อมให้คำเฉลยปริศนาสายน้ำแห่งนี้ ได้ตั้งสมญานามสายน้ำแห่งนี้ว่า แม่น้ำแห่ง 1,000 ศิวลึง นอกจากนี้แล้วเมื่อเดินทางขึ้นไปเหนือธารน้ำ จะได้พบกับน้ำตกกระบาลสะเปียน น้ำตกเล็กๆที่มีความสวยงาม และได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินชมความงดงามของน้ำตก แนะนำว่าควรมาในช่วงของปลายฤดูฝน เนื่องจากช่วงนี้จะมีน้ำตกมากกว่าฤดูกาลอื่นๆ สุภาวดีเนียมทอง Opas Sratongphet สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กาญจนบุรี รายงาน